สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว PHETRADA PLANGKLANG นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์นะคะ ซึ่งวันนี้หนูจะมาแนะนำหนังสือเรื่องคิดแบบโทไดค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ ผู้เขียนชื่อนิชิโอกะอิเซ หนังสือเล่มนี้น่าสนใจอย่างไร เพราะว่าหนังสือเล่มนี้บอกถึงเทคนิคการคิดแบบหลายวิธีค่ะ ซึ่งผู้แต่งนะคะ นิชิโอกะอิเซนะคะ ได้กล่าวไว้ว่าเขาเป็นคนหัวทึบค่ะ อ่านหนังสืออย่างหนักเลย ทั้งที่ตั้งใจเรียนไม่แพ้ใครในห้องเรียนเลยค่ะ แต่ไม่ว่าจะพยายามหนักแค่ไหน คะแนนเขาก็ยังวนอยู่ท้ายๆของชั้นเรียนมาโดยตลอด จนมาถึงวันหนึ่งนะคะ เขาเปลี่ยนคำถามจากจะเรียนยังไงให้เก่งเหมือนคนอื่นบ้าง จะเรียนยังไงให้เก่ง เป็นคนเก่งมีวิธีคิดอย่างไร เมื่อเขาคิดแบบนั้นแล้วนะคะ ผลการเรียนของเขาก็ดีขึ้นแบบไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ จนเขาเข้าสอบในมหาวิทยาลัยที่เขาอยากเข้าได้ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ ผู้เขียนจะบอกถึงวิธีคิดแบบ 5 แบบที่นักศึกษาโทไดส่วนใหญ่ใช้กันค่ะ คือ 1. วิธีที่ช่วยคิดให้จำโดยไม่ต้องท่องจำค่ะ 2. วิธีคิดที่ช่วยให้สรุปเรื่องต่างๆได้ดี 3. วิธีคิดที่ช่วยให้สื่อสารกับคนอื่นได้อย่างราบรื่น 4. วิธีคิดที่ช่วยให้คิดไอเดียที่คนอื่นนึกไม่ถึงได้ 5. วิธีคิดที่ช่วยให้แก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ ทั้ง 5 หัวข้อนี้นะคะ จะทำให้ทุกคนได้รู้และเข้าใจว่าทำไมคนหัวดีถึงได้หัวดี และต้องทำอย่างไรถึงกลายเป็นคนหัวดี อยากให้ทุกคนอย่าเพิ่งท้อแท้กับเรื่องที่กำลังเจออยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะผิดพลาดไม่ได้ และทุกคนไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว ความจริงมันสามารถฝึกฝนกันได้ทั้งนั้นเลยค่ะ และใช้ความคิดในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ว่าจะให้ปัญหาที่เข้ามาหายไปจากตัวเราได้อย่างไร และทุกคนสามารถเป็นคนหัวดีได้ค่ะ ถ้าพร้อมที่จะคิดและลงมือทำเพื่อให้จุดมุ่งหมายสำเร็จลุล่วงไปได้ค่ะ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่า คนหัวดีและคนหัวทึบเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของพรสวรรค์ แต่ขึ้นอยู่กับวิธีการคิดมากกว่า แต่ผู้เขียนนะคะ พยายามคิดอย่างมุ่งมั่น เพื่อค้นหาตัวเองว่าควรทำอย่างไรคนหัวทึบอย่างเรา จะกลายเป็นคนหัวดีในระดับที่สามารถสอบติดในมหาวิทยาลัยที่เราอยากเข้าได้ และสิ่งที่ผู้เขียนกำลังจะสื่อนะคะ ก็คือสื่อให้ทุกคนเปลี่ยนวิธีคิดและเห็นวิธีการที่จะลงมือทำเพื่อเปลี่ยนแปลงความคิดแบบเดิมของเรา ให้มีความคิดแบบใหม่ที่หลากหลายกว่าเดิม สามารถเลียนแบบได้ และเทคนิคที่ทำตามได้จริงโดยไม่ต้องพึ่งพรสวรรค์แต่อย่างใดค่ะ ขึ้นอยู่กับตัวเราและความคิดเราล้วนๆ คนเราเกิดมานะคะ มีทั้งคนหัวดีและคนหัวทึบ บางคนหัวดีมาตั้งแต่เกิด ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่า วิธีการคิดไม่ว่าจะเป็นตอนเรียนหรือตอนใช้ชีวิตประจำวันก็ตาม คิดพิจารณาสิ่งต่างๆ ด้วยวิธีการคิดที่แตกต่างจากคนทั่วไป วิธีคิดนี้คือสิ่งที่บ่มเพาะความหัวดีของเรา เราอาจจะไม่สามารถเลียนแบบพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดได้ แต่เราสามารถเลียนแบบวิธีการคิดได้ ถึงเราจะไม่ได้ใช้วิธีการคิดแบบเดียวกันก็ตาม แต่ถ้าเรียนรู้เทคนิคและทำตามก็สามารถสร้างผลลัพธ์เดียวกันได้ และทุกคนสามารถเป็นคนหัวดีได้นะคะ
ถ้าเราพร้อมจะลงมือทำนะคะ ตัวอย่างเช่นผู้เขียนนะคะ เขาพยายามมากๆค่ะกับการเปลี่ยนวิธีการคิดในรูปแบบใหม่ เพื่อให้ผลการเรียนและคะแนนสอบของเขาดีขึ้น และเราสามารถตั้งข้อสงสัยกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค้นหามูลเหตุของสิ่งเหล่านั้นได้นะคะ เราจะจดจำเรื่องต่างๆได้มากขึ้นและลืมได้ยากมากขึ้นเช่นกันค่ะ คือเอาง่ายๆเลยก็คือการฝึกตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆค่ะ ว่ามีสิ่งไหนที่เรายังสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนไหม แล้วพยายามดึงตัวเองออกมาจากคำถามที่เรากำลังถามตัวเองอยู่ แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ ไม่แพ้กันเลยก็คือการคิดและทำความเข้าใจด้วยตัวเองค่ะ เพราะมันจะทำให้เราจดจำเรื่องนั้นได้อย่างแม่นยำมาก
และอีกอย่างนะคะ เราไม่ได้นำสิ่งที่ตัวเองคิดไปเล่าให้ใครฟังด้วยซ้ำ ดังนั้นนะคะ เมื่อไรก็ตามที่เรารู้ตัวว่าเข้าใจผิด แค่ทำความเข้าใจใหม่ให้ถูกต้อง ก็หมดเรื่องแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ หนูก็อยากให้ทุกคนได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ มีแบบอีบุ๊กด้วยนะคะ ชื่อเรื่องว่าคิดแบบโทได สำหรับใครที่รู้สึกว่าคิดแบบนี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จหรือเปล่า ใครที่ลังเลเกี่ยวกับวิธีการคิดของตนเองและอยากคิดแบบใหม่ หนูก็อยากแนะนำหนังสือเล่มนี้นะคะ และหนังสือเล่มนี้นะคะ ตอบโจทย์ผู้ที่กำลังคิดหรือสงสัยเกี่ยวกับตัวเองแน่นอนค่ะ ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังจนจบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ